ผู้ประกอบการพัทยารวมพลังปกป้องศักดิ์ศรีเมืองพัทยา หลังสื่อพาดแรง พัทยาเมืองบาป แดนสวรรค์โสเภณี ขอความเห็นใจสื่อเสนอมุมดีๆบ้าง ที่บริเวณปากทางเข้าโครงการถนนคนเดินพัทยาใต้ หรือโครงการ Walking Street พัทยา กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในเมืองพัทยา นัดหมายรวมตัวแสดงเจตนารมณ์ ปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีเมืองพัทยา หลังมีสื่อนำเสนอประเด็นข่าว พัทยาเมืองบาป แดนสวรรค์โสเภณี จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้มีตัวแทนผู้ประกอบการประกอบด้วยนางลิซ่า แฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา นายบุญอนันต์ พัฒนสิน นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา นางอำพร แก้วแสง นายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา นายดีโอ ซิงห์ นายกสมาคมอินเดียชลบุรี นายสุขราช กลลา ประธานชุมชน Walking Street ได้ขึ้นกล่าวแสดงมุมมอง นางลิซ่า เฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาได้กล่าวว่า พัทยาไม่ได้มีการท่องเที่ยวด้านสถานบันเทิงเพียงอย่างเดียว ยังมีความหลากหลายมากมายตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั่วโลก การนำเสนอข่าวว่าพัทยาเป็นเมืองบาปทำให้อาชีพอื่นๆ มีความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่อยากให้เหยียดกันด้วยมุมมองแบบนี้ อยากเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบที่นำเสนอข่าวทำร้ายเมืองพัทยา ทางด้านนางอำพร แก้วแสง นายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ได้กล่าวด้วยว่า เมืองพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีผู้คนจำนวนมากมาย มาหางานทำ ได้มีงานมีอาชีพ มีเงินส่งให้ที่บ้าน และเลี้ยงดูครอบครัว ไม่อยากให้ดูถูกอาชีพอื่นที่ทำรายได้ด้านการท่องเที่ยว ผู้หญิงกลางคืนสร้างรายได้ให้ประเทศอย่างมหาศาล ขณะที่นายบุญอนันต์ พัฒนสิน นายกสมาคมนักธุรกิจการท่องเที่ยวเมืองพัทยาได้กล่าวเสริมว่า อยากให้สื่อช่วยนำเสนอมุมมองในเชิงข่าวสารที่มีความสร้างสรรค์ในเมืองพัทยา เป็นเมืองแห่งโอกาส ผู้คนมาตามงานอย่างถูกกฎหมาย ทำตามกติกาของสังคมสร้างรายได้เข้าประเทศ อยากขอความเห็นใจว่าเรื่องดังกล่าวเมืองพัทยามีเมืองท่องเที่ยวอื่นก็มี
คุณนะคะ แล้วก็อยากเรียกร้องให้ ช่วย ทำอะไรก็ได้แสดงความรับผิดชอบว่า คุณจะรับผิดชอบยังไงในการที่คุณทำร้ายคนพัทยาแบบนี้ แล้วก็ทำร้ายสื่อมวลชนด้วยกันเขามองคุณว่าคุณไม่มีจรรยาบรรณน่ะ แต่สื่อมวลชนในหลายแง่เหมือนกันถ้าเอ่ยชื่อว่าสื่อมวลชนเนี่ยทุกคนโดนหมดเลยแต่คุณเพียงคนเดียวอ่ะคุณทำให้สื่อมวลชนอาชีพสื่อมวลชนเนี่ยด้อยค่าแล้วคุณทำให้อาชีพของพวกเราอ่ะ ดูแย่มากในสายตาของคนอื่นคุณมาว่าเราเป็นธุรกิจสีเทาจริงๆธุรกิจสีเทาอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดขนาดนั้นนะคะแต่เราอยากเราไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นเนาะเราอยากเมืองพัทยานะคะออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเราไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้คุณเราให้คุณคิดแบบนั้นแต่ว่าเราอยากให้คุณออกมานะคะเรามีค่าโรงแรมเรามี มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทำให้กับประเทศ และอยากให้ทุกคนเห็นอกเห็นใจ พวกเราทำงานเนี่ยเรามาทำมาหากินที่เมืองพัทยาเนี่ยน้องต้องมีค่าใช้จ่าย และลูกน้องเราก็ได้นำเม็ดเงินนั้น ไปต่อยอดโดยการขี่มอเตอร์ไซค์หรือค้าขายกินอาหารการกินก็ครัว อยากให้ สื่อต่างๆนะคะ ช่วยทำให้พัทยา เราจะใช้วิกฤตวิกฤตเนี่ยนะคะ สร้างโอกาสให้พวกเราทุกคน ให้ทุกคนร้านค้าทุกคนได้มีคนมาเที่ยวเยอะๆทั่วโลกเลยนะคะ ขอเสียงทุกคนหน่อยเลยค่ะ
วันที่สื่อขายได้นะครับพาดหัวข่าวสื่อขายได้หนังขายได้แต่เมืองเราจะขายไม่ได้ต่อไปในการพาดหัวข่าวลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเมืองนี้ไม่ใช่เมืองบาปเป็นเมืองแห่งโอกาสสำหรับผู้มีสุจริตชนผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น
News24 สถานีประชาชน ทิวากร กฤตมณี ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน